คุณรู้หรือไม่ว่าลายนิ้วมือนั้นเชื่อมโยงกับสมอง โดยในทางวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบเรื่องนี้มานานหลายปี ในคริสตศักราช 1950 ศาสตราจารย์ไวเดอร์เกลฟ เพนฟิลด์ค้นพบว่าสมองใหญ่กับลายนิ้วมือนั้นมีความสัมพันธ์กัน โดยการเกิดลายนิ้วมือจะเริ่มพัฒนาตั้งแต่ 13 สัปดาห์แรกที่ทารกอยู่ในครรภ์และเสร็จสมบูรณ์ในสัปดาห์ที่ 24 โดยลายนิ้วมือจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตลอดชีวิต ซึ่งจากผลการวิจัยนี้ทำให้ภายหลัง ดร.โฮวาร์ด การ์ดเนอร์ วิจัยและค้นพบว่าคนเรามีพหุปัญญาแตกต่างกันถึง 8 ด้าน เป็นศักยภาพแฝงอยู่ในตัวเด็กแต่ละคน ถ้าเราค้นพบศักยภาพตรงนี้ เราก็จะเข้าใจได้ว่าลูกของเราเป็นคนอย่างไร และรู้ว่าเราจะพัฒนาลูกไปในทิศทางไหนให้เหมาะสมกับสิ่งที่เขาเป็น แล้วอะไรล่ะที่เป็นเครื่องมือพาคุณไปค้นพบความลับนั้นของลูก คำตอบก็คือ นวัตกรรม DGPA DGPA คือ นวัตกรรมตรวจสแกนลายนิ้วมือแบบใหม่ล่าสุด ที่นำระบบไบโอเมตริกในการจัดเก็บลายนิ้วมือส่วนบุคคล ที่ถ่ายทอดรหัสพันธุกรรมตั้งแต่กำเนิด เราสามารถเริ่มสแกนได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเป็นต้นไป เพื่อหาศักยภาพที่แฝงอยู่ในแต่ละบุคคล ซึ่งข้อมูลที่เราได้รับจะถูกรวบรวมนำไปเปรียบเทียบและแยกแยะเป็นหมวดหมู่ของระบบ DGPA สุดท้ายจึงออกมาเป็นรายงานส่วนบุคคลด้วยผลวิเคราะห์ที่แม่นยำโปรแกรมที่ใช้สแกนลายนิ้วมือนั้น ทางบริษัท Natural Sign Tech หรือ NST ได้รับลิขสิทธิ์เพื่อพัฒนาซอฟต์แวร์ ร่วมกับผู้ชำนาญการทางด้านไอทีจากฮ่องกงและไต้หวัน ระบบ DGPA เป็นโปรแกรมที่รวบรวมข้อมูล เพื่อวิเคราะห์สถิติจากลายนิ้วมือเป็นเวลากว่า 20 ปี และมากกว่า 2 ล้านเคส ลายนิ้วมือนั้นจะถูกถอดรหัสออกมาในรูปแบบการรายงานบุคคลอย่างละเอียดถึง 10 หัวข้อใหญ่ หลังจากนั้นผู้เชี่ยวชาญจะทำการวิเคราะห์โดยแบ่งตามช่วงอายุ ในส่วนของเด็กจะอยู่ในรูปเล่ม Children Report และส่วนของวัยรุ่นเป็นต้นไปจะอยู่ในรูปเล่ม Adult Personality Report หรืออาจจะเรียกว่าเป็นคัมภีร์แห่งชีวิตเล่มเดียวที่ใช้ได้ตลอดไป
ถ้าเป็นรูปเล่มของเด็กอะนะคะเขาก็จะบอกว่าเราควรจะเรียนต่อในด้านไหน เพราะว่าอย่างที่จินบอกมันจะมีบอกความถนัดอย่างศิลปะสังคมหรือว่า วิศวกรหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนในรูปเล่มของผู้ใหญ่ก็จะบอกว่าอาชีพที่เราควรจะทำในอนาคตแบบความถนัดของเราควรจะเหมาะกับอาชีพนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นเด็กๆยังไม่รู้ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเรียนอะไรดีก็เลือกรูปเล่มของเด็กไปก็ได้ค่ะแต่อย่างจีนเนี่ยคือเอาไป2อย่างเพราะว่าอยากจะรู้ว่าความถนัดจริงๆแล้วคืออะไรแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าอนาคตเนี่ยแบบควรจะทำอะไรดีค่ะ
หลังจากที่สแกนมาแล้วก็ผมก็พอรู้ว่า ข้อควรที่จะต้องระวังแล้วก็จุดเด่นจุดด้อยของเราแล้วก็สิ่งที่เราจะปรับและเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราครับ
รู้สึกว่ามัน ค่อนข้างจะเที่ยงตรง หลังจากนั้นฉันก็ให้แฟนมาให้ทุกคนมาซื้อหมดเลยค่ะ <laughs> ซื้อทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ลายนิ้วมือนะคะต้องดูกันชนิดที่ว่าตรวจกันอย่างใกล้ชิดแล้วจะอยู่กับคุณ ชั่วชีวิตไม่มีการเปลี่ยนแปลงลายนิ้วมือแต่ละนิ้วบ่งบอกถึงชีวิตจิตใจนิสัยใจคอ ความสามารถที่จะดำเนินไปสู่หนทางของชีวิต
เขาบอกว่าเนี่ยเวลาจะตักเตือนจีนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้ใช้เหตุผลแล้วมาม่าก็ได้ใช้วิธีนั้นมาตลอดแล้วพอมารู้อีกมันก็เหมือนแบบยืนยันว่าที่เขาทำมาถูกต้องแล้วก็จะได้ใช้ต่อไปได้แล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นการแบบทำให้อะไรในครอบครัวกระทบกระทั่งกันแต่ว่าสำหรับคนอื่นนะคะที่อาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยสอนลูกยังไงดีหรือวิธีทำที่ถูกไหมที่เราทำอยู่ถูกหรือเปล่าก็ถ้ามาสแกนแล้วพ่อแม่มาด้วยเนี่ยก็จะได้รู้ว่าแบบเอ้ยในครอบครัวเราเนี่ยควรคุยกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อายุที่เหมาะที่สุดที่จะมาตรวจ NST ก็สามารถ ตอนเด็กมาตรวจตอนเด็กจะดีนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ย NST สามารถบ่งบอกได้ว่าความสามารถของแต่ละบุคคลเนี่ยควรจะไปทางด้านไหน
การสแกนอันนี้ค่ะเหมือนกะว่าเรารู้จักตัวเองรู้จัก ทางเดินของเราเรารู้จักในวันหน้าไม่ใช่วันนี้อะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสิ่งที่เรามาทำอันนี้คุ้มค่ามาก
โอ้โห ออกมาแล้วมัน Amazing คือว่าเป็นอะไรที่ใหม่และตื่นเต้นมากๆ เพิ่งจะมาค้นพบ ว่านะคะหนึ่งอย่างที่เดียนเสียดายมาก คือเดียนสามารถที่จะเป็นนักแต่งเพลงนะคะ ที่ดังของประเทศไทยหรือของโลก
ไม่ผิดหวังที่มาสแกนนิ้วในครั้งนี้แล้วก็ได้รู้ว่าเราจะวางอนาคตของตัวทั้งผมทั้งภรรยาแล้วก็ทั้งลูกยังไงต่อไปในอนาคต
การสแกนลายนิ้วมือเพื่อที่จะค้นหาศักยภาพที่ติดตัวมาแต่กำเนิด จะเป็นผลดีต่อนักวิเคราะห์ที่จะสามารถนำไปสู่การวิเคราะห์เด็กๆ ที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ทราบถึงรายละเอียดว่าเด็กเหล่านั้นมีความสามารถอะไรเป็นพิเศษที่โดดเด่น และอะไรบ้างที่จะพัฒนาได้ และสิ่งที่เราจะต่อยอดต่อไปก็คือทำให้เกิดการเรียนรู้ในสาขาวิชาที่เหมาะกับความสามารถที่แท้จริง
ดิฉันมีความรู้สึกเป็นเกียรติ ที่ดิฉันได้มาร่วมแสดงความยินดี กับผู้ที่จบหลักสูตร การอบรม เกี่ยวกับการวิเคราะห์ศักยภาพ จากลายนิ้ว เมื่อใช้กับเทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสำคัญ ก็ยิ่งทำให้แม่นยำยิ่งขึ้น
เราทั้งหลาย ย่อมมีประสบการณ์ได้เห็นนะคะมีวิชั่นได้ผ่าน มากมาย ย่อมเป็นที่ปรึกษาได้อย่างดีสำหรับทุกท่าน
ซึ่งผมคิดว่าวันนี้ไม่มีอะไรดีไปกว่าการสร้างคนรุ่นใหม่ให้กับสังคม ฉะนั้นคุณสมบัติ แล้วก็ความเชี่ยวชาญของคนที่จะเกิดขึ้นใหม่นั้น จะมาช่วยทำให้สังคมของเรานั้นเจริญรุ่งเรืองต่อไปในวันข้างหน้า
ใช้สิ่งที่คุณรู้เพื่อคนที่คุณรักสู่ความเป็นเลิศในชีวิต